นี่ส้มตำเจ๊เล็ก ไข่ใหญ่มากวันนี้
จ้ะ
ไข่แมงดานะครับโอ้โห
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแหกเดี๋ยวค่อยแหก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวแกะอีกตัวหนึ่งก่อน นี่ ไปได้มาจากไหนไม่ทราบนี่แมงดาบ้านเราหรือว่าแมงดาทางใต้ไหมเนาะ
บ้านเราเนี่ยแมงดาคลองวานเลยคะ
จริงเหรอโอ้ยของวานมีแมงดาตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
บางที มันอยู่ที่ชายเลยอ่ะมันไม่ได้ไปอยู่น้ำลึกนี่คุณโจ
จริงเหรอ
จริง
ผมนึกว่ามาจากฝั่งอันดามันนะ อ๋อแมงดาคลองวานนี่เองเนาะ
ๆมาเนี่ยคุณโจเนี่ย
อ่า โอ้โห ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์
มาไหม
ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์เลยนะ นี่โอ้โห
อ่ะ
ตัวใหญ่มากสุดยอดเลย
อุ้ยทำไข่หล่น
ทำไข่หล่น
ไปยัง
อ๋อต้องต้องใส่องุ่นด้วยเหรอ
ก็ผลยำผลไม้รวมอะคะ
อ๋อผลไม้รวมแซลมอน
ค่ะ
ผลไม้รวมแซลมอน
ไป
อันนี้แจ้งราคาได้ไหมครับ
อันนี้คุณลูกค้าสั่งพิเศษสองร้อยค่ะ
อ๋อพิเศษนี่สองร้อยนะ
ค่ะจะขออนุญาตไปแล้วนะคะ
เอาเลยครับตามสบายเลย
ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณโจไม่อนุญาตคงจะไปไม่ได
อนุญาตอนุญาต
้
<laughs> เชิญเลย นี่เมนูราบ
ค่ะ
ราบหมึกไข่นะ
ยัง
นี่เอาแล้วยังไม่ได้น้ำยำอ๋อ
เนี่ยหนูทำไว้แล้วค่ะ
น้ำยำทำใหม่ๆเลย
จ้ะ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันไซส์สองร้อยห้าสิบ
อ๋อไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่มีตัวย่อมค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
จ้ะ
น่ากินมาก ส้มตำเจ๊เล็กสุดยอดนะครับหน้ากองบินห้า ตกลงมันห้าสามหรือกองบินห้าเฉย
ต้องเป็นห้า
กองบินห้านะครับประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ว้าวว้าวเห็นอะไรแวบๆปลาหมึกนี่เองนี่หมึกไม่ใช่หมึกธรรมดาเป็นหมึก หมึกไข่
ปลาหมึกกระตอย
อ๋อเป็นหมึกไข่หรือหมึกกระตอยนะ
หมึกไข่
หมึกไข่ที่โอ้โหบอกหมึกกระตอยนี่ ร้านนี้น้ำยำแซ่บมากนี่
ค่ะ
โอ้โหเพียบเลยน้ำยงน้ำยำนะฮะ
ค่ะ ต้องทำไว้เพราะมีชั่วโมงเร่งด่วน
ใช่
คุณลูกค้าจะเป็นข้าราชการคนทำงานทั้งหมด
อ่าฮะ
นะฮะถ้าเราช้า
ทำวันต่อวัน
ลูกค้ารอเราไม่ได้
รอไม่ได้เพื่อนก็ไปหมด
จ้ะเรา
<laughs> ต้องรับลูกค้าให้ทันนะฮะ
นั่น มาเดี๋ยวใส่ไหลบัวหน่อยโต๊ะเจ็ดลูก
ไหลบัวหน่อยไหลบัวหน่อย
เอา
เอ
เราต้องพลิกแพลง อะ ถ้าไม่พลิกแพลงไม่ได้กิน
อ๋อไหนนี่เท่าไหร่นะเนี่ย
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบถ้าถามราคาเนี่ยนะจำไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ต้องถามแม่อย่างเดียว นี่ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ทั้งวันนะฮะตั้งแต่เช้ายันค่ำนะฮะ
โจยำยันค่ำจริงค่ะ
ยำยันค่ำยันมืด
ตั้งใจจะปิดรับออเดอร์หนึ่งทุ่มแต่ก็เลทไปทุ่มครึ่งสองทุ่มอยู่ตลอดค่ะ
หนึ่งทุ่ม ตอนนี้ตอนนี้สามารถนั่งทานได้ถึงสองทุ่มใช่ไหม
ก็คือสามทุ่มต้องไม่มีใครอยู่
อ๋อเหมือนกันทั่วประเทศสามทุ่มก็คือเคอร์ฟิวนะ ใครอยากมาทานก็มาช่วงกลางวันแนะนำช่วง เที่ยงเป็นต้นไปหรือว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรเงี้ยก็ได้ครับ อันนี้ยำหอยแครงนะ
แต่ของเราคุณโจส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานส่วนเยอะ
เหรอ
เพราะว่าพักกลางวันบางทีเราเบื่ออาหารเราก็ทานส้มตำจริงไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะ เหมือนคุณโจเนี่ยพอพักกลางวันคุณโจเบื่อเมียก็ขับรถไปกินส้มตำ
ใช่ครับ
อ่า
ไปหาเอ่ออะไรเล็กๆน้อยๆ
หากิ๊กเหรอ
<laughs>
ทำไปเลยหรือแยกมา ได้ค่ะ ปลาร้าน้อยหนึ่งเขียนว่าบินบ้านป้ามะลิ สอง มากุ้ง เนี่ยพี่แตงดูเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่หมด นะ เวลาเร่งด่วนหนูต้องทำน้ำยำไว้จริงๆเผลอแป๊บเดียวหม้อเนี้ยเกลี้ยงค่ะ
อืม
ต้มเนี่ยเจ็ดสิบบาท
อืม โอเค
ไม่เห็นนะเห็นเจอพี่แตงก็จะปี๊ดนะ นายเขามาซื้อบ่อยอ่ะ น่ะอ๋อรู้แล้วทุกคนไม่ล้าง
นี่อันนี้ โอ้โหไอ้นี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับต้มซุปทูโทนอะไรสักอย่าง
มาก คุณโจมันช่วยเราในเรื่องชั่วโมงเร่งด่วนได้
<coughs> เหรอ
เนี่ยพอเรายำหมดสักสิบครกใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราก็ทำน้ำยำใหม่
เหรอ
มันมันช่วยได้คุณโจ
อ๋อคล้ายๆซุปอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
อ๋อเมนูใหม่
เราเราต้องรู้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเชิญด้านในเลยนะคะ ดูแลลูกค้าสิลูก ไปทะเลสุกฟากแล้วนะคุณโจ
ครับ อ๋อ two-tone นะเออ อันนี้กินได้หลายคนเลยนะเนี่ย
ก็ลูกค้ามากันสามท่านสั่งแค่สองจาน
เออคุ้มเลยอ่ะราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยผมไม่รู้นะเนี่ย two-tone ราคาเท่าไหร่เจ๊เล้ง
คนละร้อยอ่ะ
อ๋อโทนละร้อย ก็
อุ้ย
ก็สองร้อยเองใช่ไหม
ก็ก็ ร้อยกับร้อยบวกด้วยกันจะไปเป็นสามร้อยเลยลุง
สองร้อยสองร้อยโอ้โห สวยเลยเมนูนี้
นะ
สวยสวยสวย
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ปั๊บนะคะคุณโจ
อ่า
คุณโจตั้งค่าอยู่อย่างนั้นแหละ
มีกุ้งอีก อ่าตั้งตั้งเลยปั๊บโอ้ ว้าว
ไปยังคะคุณลุง
เอาเลยเลย โอ้น่ากินมาก
ไป
two-tone สองร้อยนะฮะโอ้โห two-tone สองร้อยนะ นี่นะครับต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
ต่างไข่ปลาร้า
สามไข่ปลาร้านะครับ สามไข่ปลาร้ามีไข่อะไรบ้างมาลุ้นกันนะครับ
จ้ะ
น่าจะมีไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปู
ไข่ปู นี่
นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีแปดรอบแล้วค่ะพอมาทราบว่าเป็นคุณปุ๊กอีกอะ สักครู่นะคะคุณปุ๊ก หนึ่งไข่ผ่านไป
หนึ่งไข่ผ่านไป ไข่ไข่แมงดานะครับ
สองไข่
ไข่ปลาเรียวเซียว
สามไข่
สามไข่ ไข่เดียวก็แย่แล้วนี่สามไข่นะครับ
อย่า
<laughs> แซ่บน่าดู เดี๋ยวต้องราดน้ำยำเข้าไปอีก
อันนี้แถม
สี่ไข่
แถม
ก็แสดงว่าร้านนี้มีสี่ไข่เลยเหรอ
คุณโจหกไข่ก็มีค่ะ
อ๋อมีหกไข่ด้วย
ก็ ลูกค้าถามหา
อ๋อ
คุณลูกค้าถามหาไอ้นี่ก็เอามาแล้ว อ่าเนี่ยค่ะไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
อ๋อไข่เยอะมา ราดน้ำยำเข้าไปป้าบ โอ้
น้อง แล้วน้องบอกคุณลูกค้าว่าแม่แถมให้สองไข่ น้องพูดอย่างนี้นะ
แต่ไม่สองไข่
มา เดี๋ยวแม่โทรไข่ให้
นี่ตั้งแต่ผมมานี่เจ๊เล็กไม่ได้หยุดมือเลยนะฮะลูกค้าก็ไหลมาเวียนมาเรื่อยๆนะครับ
ขา
นี่นะ ทั้งมาจาก
ไม่ได้ค่ะต้องตามคิวค่ะ
ทางบ้านทั้งเอ่อทั้งมาจากเอ่อ
ต้องขออีกครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำไว้เลยค่ะเราจะทำสด
กรุงเทพสมุทรปราการ นะฮะแล้วก็คนในพื้นที่นะฮะ
อ่าเก็บโทรศัพท์แม่ไหม คือคุณลูกค้าถ้ายังไม่
เยอะมาก
อ่า คือคืออย่างนี้ค่ะเราเราทำใหม่ๆแต่เราซ้อมเช้าสี่โมงเช้าแต่ว่าซ้อมเช้านะคะ ตีตียี่สิบเจ็ดแบบนะคะ อันนี้ตัวต้นคิดนะ อันนี้จะปลาร้าน้อย เนี่ยชั่วโมงเร่งด่วนค่ะถึงต้องทำไว้ ปั๊บพอปลาร้าน้อยต้องเติมอันนี้ ค่ะ หรือถ้าคุณไม่รีบเกินนะคะคุณไปธุระแป๊บเดี๋ยวจะ ตักตรงนี้ตรงนี้ให้ นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะจ้ะ แล้วแล้วอยากได้เผ็ดน้อยหน่าดูแลลูก ของครูฝึกใช่ไหมคะจ้ะ อุ้ยอ๋อครูฝึกแข่งกับไข่ปู เดี๋ยวจะเอานำบัตรให้ครูฝึกไปด้วย นะ น้องน้อง น้องพีลูกลูกมาสิ ไม่ต้องคิดตังค่าประกอบอ่ะ ดีนะคะเนี่ยการสั่งหนูก็ดีใจด้วย <laughs> ค่ะค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ จ้ะ ค่ะมีอะไรติดต่อน้องน้อยหน่าอย่างเดียวเลยเลขาหนูนะคะ อะไรอะลูกทำอะไร ได้สิลูกได้ อันนี้อันนี้ชุดเผ็ดน้อยอันนี้เผ็ดเผ็ดทวี อ่าหมึกไข่ปลาแซลมอนไข่ปลาเดี๋ยวแม่ดูแลให้ นะ ดีใจไหมคุณโจ
ดีใจด้วยครับที่เจ๊เล็กขายดีครับ จะได้รวยๆ
คุณโจจะต้อง มันต้องสิคะนะ
<laughs>
แล้ว
เดี๋ยวก็รวยแล้ว
แล้ว เดี๋ยววันไหนทำบุญร้านเรียนเชิญนะคะ
ได้ครับ
เพราะคงจะมากันมากมาย
ครับ
จ้ะ
เร็วๆนี้ใช่ไหม
ไม่ให้หมดโควิดก่อนค่ะ
หมดโควิดก็น่าจะอีกสักสิบปี <laughs> โรคโควิดเมื่อไหร่จะหมดนะ ก็ภาวนาให้มียารักษาให้มันหมดเร็วๆเนาะสำหรับ
หมอแหม
เนาะเหมือนเหมือนโรคหวัดโรคอะไรเนาะ
ธรรมชาติ อ่าไปแล้วอยู่นี่
ไปแล้วเหรอ
ก็อย่างนี้นะคะอาทิตย์ส่งไม่ได้รถควบคุมความเย็นต้องวันจันทร์ จันทร์ได้เต็มที่ก็ ส่งจันทร์เต็มที่ก็อังคารเย็นถ้าอังคารไม่เย็นมืด พุธไม่เกินบ่ายแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่มีน้อยนา หนึ่งหอย สองหอย เนี่ยสามหอยไปแล้วนะ
สามสามหอยที่ไหนกุ้ง
ไม่ไม่คุณลูกค้ากุ้งสับแทน
อ๋อแทนกุ้ง
<laughs> อ่าเสร็จแล้วนะลูกนะ ได้จ้ะ แยกน้ำรับเป็นข้าวโพดมะม่วงนะ ไหลบัวรับไม่เอ่ยได้จ้ะ น้องมองลูกค้ากันนะลูก นะ